เที่ยวทิพย์ใน 3 นาที
เที่ยวทิพย์ใน3 นาท EP นี้กลับมานะครับ วันนี้เราจะพาไปวัด
ศาลเจ้าพ่อมังกรเขียวค่ะ ที่ซัวเถา
แต่เป็นศาลเจ้าพ่อมังกรเขียวซัวเถานะครับ ก็คือชื่อว่าวัดชิงหลงนะครับนะก็คือวัดชิงหลงเนี่ยจะอยู่ที่เมืองแต้จิ๋วเลย ที่ศาลเจ้าพ่อมังกรเขียวอันเนี้ยคือมีเขาเรียกเป็นแบบลายเนาะพวกภาพวาดต่างๆ เรียกได้ว่ารอบตัววัดเลยนะฮะแกะสลักเป็นหินก็คือเป็นเรื่องเล่าเรื่องราวของท่านเจ้าพ่อมังกรเขียวแล้วก็ท่านฮูหยินใหญ่แล้วก็ฮูหยินรองนะครับ
ฮูหยินรองนะคะ ใครยังไม่ได้ดู EP ที่แล้วนะคะ กลับไปดู EP ที่แล้วจะได้รู้ว่าอะไรคือฮูหยินใหญ่และฮูหยินรองนะคะสำหรับวัดนี้เนี่ยโด่งดังมากในเมืองจีนนะ
อ่า
แทบจะเฉลิมฉลองกันทั่วเมืองจีนเลยวันที่เขาเนี่ยเปิดวัดอันนี้เป็นครั้งแรกเนาะ
ใช่ครับก็คือเรียกได้ว่าคนจีนน่ะนับถือแบบยิ่งใหญ่อลังการมากนะฮะแล้วก็องค์ท่านเนี่ยที่อยู่ในศาลเจ้าเนี่ยโอ้โหก็ใหญ่เรียกได้ว่าแบบใหญ่เท่าคนน่ะหรือว่าใหญ่กว่าคน
ใหญ่มาก ใช่ใหญ่กว่าคน
โอ้แล้วก็แบบสวยนะวิจิตรมากนะครับแล้วที่สำคัญไฮไลท์เลยถ้าได้ไปต้องไม่พลาดนะครับถวายธูปมังกรเขียวคือเป็นลำ
ต้องแบบใหญ่แบบใหญ่มาก ใครเคยไปฮ่องกงแล้วเห็นว่าที่ฮ่องกงใหญ่แล้ว
แพ้ไปเลยฮ่องกงนี่แพ้ไปเลย
ที่นี่คือใหญ่มากจริงๆค่ะ แล้ววัดโดยรอบนะคะ ก็จะอยู่ริมแม่น้ำบรรยากาศดีมากๆ แล้วที่เป็นสิ่งที่มหัศจรรย์แล้วเรารู้สึกแบบประทับใจมากอีกอย่างหนึ่งนั่นก็คือ มีโรงงิ้วเป็นของตัวเอง
ใช่ฮะคือ
อย่าเรียกว่าโรงเลยเรียกว่าเป็นเหมือนศูนย์แสดงอะไรสักอย่างหนึ่งมีเก้าอี้นั่งตายตัวแล้วก็เป็นโรงที่แบบทำสวยงามมาเป็นแบบถาวรเลย คิดดูถึงความศักดิ์สิทธิ์ของท่านว่าจะมีคนมาบวงสรวงขนาดไหนที่จะสร้างแบบนี้อยู่ถาวรเลย
บอกได้เลยว่าแชเล็งเอียกงหรือเจ้าพ่อมังกรเขียวศักดิ์สิทธิ์มากจริงๆครับ
จริงค่ะที่เมืองแต้จิ๋วแล้วก็ยังมีสิ่งสำคัญอีกคือมีประติมากรรมใช่ไหมเนาะที่หลังคาก็จะมีแบบรูปฮกลกซิ่วเป็นการปั้นเป็นการ
อืม
สร้างอย่างวิจิตรแล้วก็งดงามมากไม่มีใครที่จะแบบไม่ได้มาที่นี่นะคะแล้วอีกหนึ่งไฮไลท์โอ้โหมีหลายไฮไลท์มากเลยในวัดนี้นั่นก็คือ เจ้าพ่อมังกรที่อยู่ตรงกำแพง
อ่า
จะอยู่ตรงกำแพงสองฝั่งเข้าแถวเลยนะคะ บอกเลยว่ายืนรอเป็นประจำจุดของตัวเองแล้วก็เข้าแถวแบบเข้าไปทีละคนทีละคนทีละคนแบบนี้คือคิดดูว่าคิวแน่นมาก แล้วเราก็จะลูบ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 ท่านก็คือหน้าท่านมังกรเนี่ยคือเงาวิ้งเลยก็คือเหมือนเป็นการแบบเรียกทรัพย์ ความโชคลาภความโชคดีอำนาจบารมีเข้ามาหาตัวเรา อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งไฮไลท์ที่ไม่มีใครพลาดแน่นอน
อย่างที่เขาบอกว่าคนจีนสมัยก่อนก็จะบอกว่าถ้าสมมุติว่าเราตั้งสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในฮวงจุ้ยที่ศักดิ์สิทธิ์สิ่งศักดิ์สิทธิ์จะยิ่งศักดิ์สิทธิ์นะโอ่้ต้องบอกเลยว่าหากมีโอกาสไปอย่าพลาดนะครับแล้วก็ไปถวายธูปนะธูปอันใหญ่ๆเลยยิ่งกว่า
ใช ทูบใหญ่ เรายังไม่อยากพลาดเลยเราคิดว่าประเทศจะเปิดแล้วแต่ยังไม่เปิดไม่เป็นไรค่ะรอเปิดแล้วเดี๋ยวไปใครอยากไปนะคะเตรียมตัวนะตอนนี้สะสมทรัพย์ไปก่อน
<laughs> ครับ
เราได้จัดทริปไปแน่นอนค่ะ
สำหรับ EP นี้นะครับก็จบเพียงเท่านี้ครับเดี๋ยว EP ถัดๆไปจะพาไปไหนบ้างก็ติดตามกันนะครับ
ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งกันด้วยนะคะสำหรับวันนี้ไปก่อนแล้วค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับบ๊ายบา
บ๊ายบา ย
ย